การหาผลลัพธ์การบวก ลบ คูณ หาร ระคน มีหลักการดังต่อไปนี้ครับ 1. หากมีวงเล็บให้ดำเนินการคำนวณในวงเล็บก่อน 2. ให้ดำเนินการคำนวณคูณหรือหารก่อนที่จะดำเนินการคำนวณบวกหรือลบ และสุดท้าย 3. ให้ดำเนินการคำนวณจากซ้ายไปขวา เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยครับ โรงเรียนได้รับเงินบริจาคจากคน 3 คน คนละ 5,000 บาท จากนั้นนำเงินที่ได้ไปซื้ออุปกรณ์การเรียน 8,600 บาท โรงเรียนจะเหลือเงินกี่บาท จากโจทย์สามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ครับ จากประโยคสัญลักษณ์เราจะเห็นได้ว่ามีวงเล็บ ดังนั้นเราจะทำการคำนวณในวงเล็บก่อน นำ 3 คูณด้วย 5,000 จะได้เป็น 15,000 จากนั้นนำ 15,000 ลบด้วย 8,600 จะได้เท่ากับ 6,400 ดังนั้นโรงเรียนจะเหลือเงินอยู่ 6,400 บาท